โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ สาวคนโก้เจ้าสิไปไส สาวคนโก้เจ้าสิไปไส ไปเซิ้งบั้งไฟกับพญาโสธรโอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ บ้านหลังนี้ล่ะไปไสมิดมี บ้านหลังนี้ล่ะไปไสมิดมี หรือว่าเจ้าล่ะไปลี้อยู่ไส หรือว่าเจ้าล่ะไปลี้อยู่ไสเปิดหน้าต่างให้ออกมาดูเปิดหน้าต่างให้ออกมาดูเปิดประตูให้ออกมาเบิ่งเปิดประตูให้ออกมาเบิ่งมาเบิ่งตู่ข่อยเซิ้งบั้งไฟบั้งไฟนี่บั้งไฟเดือนหกเซิ้งให้ฝนตกลงมาแห้งๆเฮ้ย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ ในส่วนของมื้อนี้คนลำชีมาอนุรักษ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของคนอีสานบ้านเฮานั่นก็คือเซิ้งบั้งไฟเดือนหกครับพี่น้อง เซิ้งบั้งไฟเดือนหกขอฟ้าขอฝนต่อพญาแถนซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะบุญเดือนหกกับบุญบั้งไฟแห่บั้งไฟนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาม่วนนำกันได้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมาโอเฮาโอละเฮาโอเฮาโอ โอละเฮาโอละเฮาโอเฮาโอไทเฮียนนี่ละไปใส่มิดมีไทเฮียนนี่ไปใส่มิดมีเปิดหน้าต่างละให้ออกมาดูเปิดหน้าต่างให้ออกมาดูเปิดประตูละให้ออกมาเบิ่งมาเบิ่งแล้วตุข่อยเซิ้งบั้งไฟลงไปไทยทำงานจักวางไปรับจ้างละหาเงินหาทองให้สาวคองอ้ายแน่น้องลาฮอดปีหน้าฟ้าไม่ฝนดีสิกลับทันทีกินดองบักใหญ่ตายไล่ตายไล่ตายไล่ตายตายไล่ตายไล่ตายไล่ตายเราไม่ย้ายกินกับปิ้งกระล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 ะ เฮ้ มาพี่น้องมาโอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ ไทยเฮียนนี่ละไปใส่มิดมีไทยเฮียนนี่ไปใส่มิดมีหรือว่าเจ้าละไปลี้อยู่ไส หรือหมู่เจ้าละไปลี้อยู่ไส เปิดหน้าต่างให้ออกมาดูเปิดหน้าต่างแล้วให้ออกมาดู เปิดประตูให้ออกมาเบิงมาเบิงแล้ว มาเบิงแล้วตู้ข่อยเซิ้งบั้งไฟบั้งไฟบุญเดือนหกแห่ขอให้ฝนตกขอฟ้าขอฝนออกมาคือบ่คอง <laughs> โอ้เฮาโอละเฮาโอเฮาโอ โอเฮาโอละเฮาโอเฮาโอ โอ้ขึ้นแล้วพี่น้องบางหนึ่งโอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ พี่น้อง อันนี้ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีของคนอีสานบ้านเฮานะครับเด้อ บุญเดือนหกแห่บั้งไฟบุญเดือนหกพี่น้อง พี่น้องก็เคยเบิ่งอยู่เนาะแต่ละหมู่บ้านแต่ละท้องถิ่นคล้ายๆกันก็คือกันนะครับ บุญบั้งไฟเดือนหกนะครับพุ่นละคันทางใหญ่ก็คือบั้งไฟทางเมืองยโสธรเพิ่นนะครับ แต่หากว่าทางบ้านเฮาชาวอีสานก็ แห่บั้งไฟขอฟ้าขอฝนช่วงมันแล้งมันแห้งขอดอนตะปูไปจุดบั้งไฟอยู่ดอนตะปูแข่งกันบั้งไฟใดบ่ขึ้นก็จับกันลงตมบั้งใดดูเที่ยก็จับกันลงตมบั้งใดขึ้นก็จับกันลงตมคือเก่าเซิงม่วนพี่น้องหิวเฮาอูแล้วเฮาอูเฮาอูบุญเดือนหกมาเซิงบั้งไฟ บุญเดือนหกแล้วมาเซิงบั้งไฟไทเฮียนนี่ละไปไสมิดมี หรือหมู่เจ้าละไปลี้อยู่ไสเปิดหน้าต่างละให้ออกมาดู เปิดประตูละให้ออกมาเบิ่ง <laughs> ไปจุดบั้งไฟกันได้พี่น้องเอ้ย